อดเองนะครับก็เพิ่งจะได้เห็นข่าวก็เลยไปหาข้อมูลมาให้รับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลยนะครับ โครงการก่อสร้างสวนสาธารณะเบญจกิตินะครับระยะที่2ถึง3เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลในการพัฒนาเป็นสวนสาธารณะที่สำคัญของกรุงเทพนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่มีวัตถุประสงค์เปิดให้ประชาชนได้มาใช้ประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆโดยแบ่งเป็นพื้นที่สีเขียวอาคารนิทรรศการและพิพิธภัณฑ์ที่จะให้เกิดการเรียนรู้งานพระราชกรณียกิจให้ประชาชนได้เข้ามาศึกษางานรวมทั้งเป็นสถานที่พักผ่อนออกกำลังกายของคนกรุงเทพนะครับขณะเดียวกันยังเป็นแหล่งเรียนรู้พันไม้ชนิดต่างๆที่หาได้ยากโดยเฉพาะพันไม้ประจำพระองค์โดยพร้อมทั้งนำเทคโนโลยีการติดตั้งพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์นะครับหรือว่าโซลาร์เซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงานส่องสว่างภายในพื้นที่และติดตั้งกังหันน้ำชัยพัฒนาให้เป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่เพื่อเป็นแหล่งดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร สำหรับการพัฒนาโครงการนะครับแบ่งออกเป็น2ส่วนภายหลังจากที่การยาสูบแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.ได้ส่งมอบพื้นที่เพื่อน้อมเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่โรงงานยาสูบเดิมที่ได้มีการส่งมอบคือส่วนที่1เนื้อที่ประมาณ130ไร่แบ่งเป็นสวนน้ำตามแนวพระราชดำริป่ารักน้ำของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งนี้กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์ได้ดำเนินการก่อสร้างสวนน้ำแล้วเสร็จในปี 2547 และส่งมอบพื้นที่ให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแลบริหารจัดการ ในส่วนที่2เนื้อที่ประมาณ320ไร่การก่อสร้างสวนป่าเบญจกิติโดยกรมธนารักษ์ได้ดำเนินการในระยะที่1เนื้อที่61ไร่เป็นที่เรียบร้อยเมื่อปี 2559 และได้มอบพื้นที่ดังกล่าวให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแลบริหารจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการออกแบบและการก่อสร้างในระยะที่2ถึง3บนพื้นที่259ไร่ด้วยงบประมาณ652ล้านบาทได้ให้บริษัทสถาปนิกชุมชนและสิ่งแวดล้อมอาสมศิลป์จำกัดเป็นผู้ออกแบบภายใต้แนวคิดการสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการปลูกป่าในใจคนด้วยการเป็นสวนป่าสำหรับคนเมืองเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตที่สร้างการมีส่วนร่วมความผูกพันและสำนึกรักหวงแหนในคุณค่าของป่าน้ำทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะครับการก่อสร้างจะแบ่งเป็น2ระยะนะครับและกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 สำหรับระยะที่1นะครับจะก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน 2564 เพื่อให้มีช่วงเวลาสำหรับการเตรียมงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันที่ 12 สิงหาคม 2564 นี้นะครับในส่วนระยะที่ 2 ดำเนินการในส่วนของที่เหลืองานปรับปรุงอาคารเดิมให้เป็นอาคารกีฬาและอาคารพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2564 ถึงกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ใช้ระยะเวลา 8 เดือนตามผังแม่บทสวนป่าเบญจกิติระยะที่ 2 ถึง 3 ตามที่ผู้ออกแบบเสนอนะครับโดยนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับให้สัมภาษณ์ว่าในการปลูกต้นไม้ในสวนป่าเบญจกิตินั้นนะครับได้รับข้อเสนอจากท่านผู้หญิงจรุงจิตทีฆระนะครับราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามกระแสพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีหลวงโดยออกแบบภูมิสถาปัตย์ให้มีต้นไม้ที่ออกดอกเป็นกลุ่มตามลักษณะพันไม้ดอกที่มีสีใกล้เคียงกันนะครับเช่นตะแบกอินทนินสเหลาเป็นสีม่วงปลูกรวมกันเวลาออกดอกก็จะหนาแน่นเหมือนในต่างประเทศที่ปลูกซากุระนะครับซึ่งผู้ออกแบบเสนอผังการปลูกต้นไม้เป็นกลุ่มออกดอกทั่วทั้งสวนตลอดทั้งปีนะครับโดยมีพันไม้สำคัญเช่นชมพูพันทิพย์ออกดอกสีชมพูช่วงเดือนธันวาคมสื่อถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกฝั่งต้นไม้เป็นดอกสีส้มนะครับออกดอกช่วงเดือนสิงหาคมสื่อถึงสมเด็จพระพันปีหลวงแกนกลางสวนเป็นต้นรวงผึ้งนะครับมีดอกสีเหลืองเป็นต้นไม้ประจำพระองค์ในรัชกาลที่ 10 ออกดอกในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับนอกจากนี้ผู้ออกแบบได้เสนอแนวคิดการก่อสร้างหอสูงชมเมืองเป็นรูปดอกบัวกลางน้ำประชาชนสามารถไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชมทิวทัศน์กรุงเทพแบบ 360 องศาโดยจะให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทยเพราะสวนป่าแห่งนี้ได้ดำเนินการบนพื้นที่ที่มีมูลค่าสูงใจกลางเมืองไม่สามารถหาได้อีกแล้วนะครับด้วยคุณค่าที่มีมหาศาลดังนั้นจึงน่าจะเตรียมสัญลักษณ์สำคัญที่เป็นที่เชิดชูในอนาคตนอกจากจะให้คนไทยเข้ามาเยี่ยมชมแล้วยังจะเป็นจุดดึงดูดที่สำคัญของนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะครับโดยนายสันติพร้อมพัฒน์นะครับยังกล่าวต่ออีกว่าพื้นป่าแห่งนี้นะครับนอกจากจะเป็นปอดของคนกรุงเทพที่จะช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และดูแลด้านสิ่งแวดล้อมแล้วยังเป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพที่แสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมของประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนในระดับใดทุกสาขาอาชีพทุกชาติศาสนาสามารถมาเยี่ยมชมมาใช้สวนป่าเบญจกิติซึ่งเป็นสมบัติที่มีคุณค่าของประเทศได้นะครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชม ได้รับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวถ้ามีโครงการดีๆเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ